สวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟอใช้ใน ครั่นครื้นดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทำหลังฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันพลิ้วไปพลิ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาที่ลาและเร่ง คลื่นดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรสละเลงปลุกใจ โลกถูกวิวมือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยยิ้มพรายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ใน
ผ่านนะผ่านนะ
เล่นต่อ
เออเพลินเพลงแมมโบ้
อ๋อแมมโบ้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่
เพลินเพลงแมมโบ้ จังหวะไอ้นี่ไงหนึ่งสอง
ใช่ใช่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็ถอยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ไม่ใช่
ชี้ชี้อ่ะชี้ชี้อ่ะ
และแปด หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปด หนึ่งสอง สี่และสองสามและสี่ แลมโบ้อ่ะ พี่พี่ซิล
เพลงแลมโบ้อยู่
พี่ซิลมันโยกไงโยก
โอเค
โยกก้าวก้าว แล้วก็อย่างนี้ไง เออ เออนั่นแหละมามารอบหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดถอยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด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 หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออใช่แล้วก็ขึ้นไปถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้ว ได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ไป
นั่นแหละ
เพลงอะไรอ่ะ แลมโบ้เหรอ ชี้ชี้
ผู้ขัด ผู้กัดได้ไหม ผู้ขัด
สี่ หกเจ็ดแปดหนึ่งสอง เริ่ม ท่าใหม่เลยเอ้ยไม่ใช่ ขึ้นใหม่ โอ้เออเอาใหม่ท่าเด็กเลยท่าเด็กพี่ตู่อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เด็กเด็กอยู่มาใหม่
น้องเด็กขึ้นใหม่ เขาพูดกับบอกพี่พี่ตู่
ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวลืม
เออถ่ายรูปก่อนเร็ว
มาเร็วคนคนหน้าที่ถ่ายรูปอ่ะ
ๆหนึ่งสองสาม
เออให้พี่หมูถ่ายก็ได้นะ
อันนี้กล้องนี้ดิ
ฮะต้องเอากล้องนี้ไง
ให้พี่หมูมาถ่าย
ถ่ายหน้านี้สองท่าหน้านี้สี่ชุด
ไปเที่ยว
เราจะต้อง
ทำอย่างนี้ใช่ไหม โอ๊ะนอนที่นอนทำท่า ได้ทำตลอดพี่อูบอกว่า อันนี้ไงท่านี้ก็ได้ท่าเมื่อกี้เนี่ยเอียงขาอย่างเงี้ย ท่าท่านี้ท่านี้ค่ะ สับบางไหมจะได้เห็นกันทุกคน พี่แดงขาถ่ายรูป สับบางก็ได้จะได้เห็นกัน
มือมือนี้อย่างนี้มือขวาอย่างนี้
เดี๋ยวนะภาพหนึ่งแล้วใช่ไหมเอาอีกภาพหนึ่งอีกท่าหนึ่ง เดี๋ยวว่าไม่เหมือนเอาเอาอีกแล้วเอาอีกเอา ท่านี้ก็ถ่ายบ่อยนะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ไปจังหวะ
อ่ะไปมุมนู้นอ่ะคนนั้นคนไหนอยู่หน้าหน้าเอง
อ้าว
มาเร็ว ท่าไหนก็ได้ท่านี้ก็ได้ท่าเตะก็ได้
ท่าเตะนี่ไงท่า เตะไง
เตะอีกเนี่ย ยืนให้ตรงๆแล้วกัน เท้าเอวอ่ะโตะเตะขา
ได้ไม่รู้ ไป
ข้างโน้นข้างโน้น
ตอนเด็กๆ
เอา
เบียร์ก็ได้เนี่ย มีเบียร์ ฝั่งนู้นพี่ท่าเองนะ
ไป
เอ้ยมันซ้ำท่าเดิมพี่ลาตี ท่านี้ดิ
ข้างโน้นค่ะพี่หมู พี่แดง
แดงเร็ว ยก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 
ปล่อยปล่อยให้เขาเขาคิดเอง
เล็กมาคู่กันเร็วๆเข้า คู่กันเร็วหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อห้าและหกเจ็ดและแปด ลงหลังเหรอน้องเล็ก มันเร็วไปเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อยมันเร็วไป เอาหนึ่งกับสองรวมกันน้องเล็กมาหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ไม่ใช่ ผิดขาเอออยากเห็นไหม หนึ่งอ่ะเริ่ม สองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด นี่นะอ่ะ หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปด แล้วก็หนึ่งและสองเดี๋ยวก่อนที่สุดหนึ่งและสองสามและสี่ งงเลยนะหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด สองสามสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ฉันเนี่ยบอกว่าได้แล้วมัน
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกบินโครงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเลยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกยิงโรงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง ไปอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คงกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักที จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ที่จริงเพลงเพลงนี้รักก็ช้ำเลิกก็ช้ำ
ใช่มันได้สองอะไร
อะไร
รักก็ช้ำเลิกก็ช้ำกรรมของเรา
ไม่เป็นไรพี่
หลงรักเขาคิดถึงเขา
เพลงเอาท่านี้
เอาอีกรอบไหมเพลงคุกอัด
ใช่เอาไม่พี่สุเอาเพลงนี้เสร็จ เพลงนี้เป็นเป็นเพลงของมันเอง ใช่จะเป็นเพลงต้นตำรับ
เมื่อกี้นี้ไม่ได้อัด
ดีแล้วแล้วแต่พี่สุนะแล้วแต่พี่สุจะเอาเพลงไหนก็แล้วแต่หรือว่าจะเอาเพลงช้าก่อนแล้วค่อยเอาเพลงเพลงไหนเลย
เพลงนี้ก็ได้อะ
เพลงของมันเอง เพลงของมันเอง
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่